อันนี้เป็นเรื่องราวของทางไทยโพสต์โดยตรงเลยนะครับวันนี้ครับทางไทยโพสต์เองเขาพาดหัวบอกว่าไทยโพสต์ชนะคดีเสรีพิศุทธ์นะครับฟ้องหมิ่นประมาทกรณีเกาเหลากรรมาธิการปปช.นะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับศาลนะครับได้ยกฟ้องคดีหมิ่นประมาทระหว่างหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสครับโดยเห็นว่าการเผยแพร่ข่าวดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับโดยเมื่อเวลา 9:30 น.เมื่อเช้านี้นะฮะศาลอาญารัชดาภิเษกครับนัดฟังคำพิพากษาคดีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสครับเป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทสารสู่อนาคตหรือว่าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับเป็นจำเลยในข้อหาหมิ่นประมาทกรณีนำเสนอข่าวคำสัมภาษณ์นายไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเมื่อเดือนมกราคม 2563 นะครับที่กล่าวถึงเหตุความวุ่นวายในห้องประชุมกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมาเผยแพร่นะครับโดยระบุว่านะครับ พฤติกรรมของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสในฐานะประธานกรรมาธิการมุ่งเล่นงานนางสาวปรินาไกรคุปต์สสราชบุรีและนายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐอย่างเอาเป็นเอาตายในขณะที่เรื่องของตัวประธานเองนะครับถูกร้องเรียนโดยเฉพาะเรื่องของการทุจริตต่างๆครับกลับไม่ยอมบรรจุเรื่องดังกล่าวเป็นวาระในการประชุมโดยพยายามป่วนครับใช้อำนาจของประธานกรรมาธิการซึ่งจะเห็นได้จากการที่ยุติการดำเนินการนะกรณีนางสาวพนิกาวานิชสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นนะครับหลังถูกนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของกรรมการปปช.แต่ในกรณีของนางสาวปารีณาครับกลับใช้กรรมาธิการตรวจสอบต่อทั้งที่เรื่องเข้าสู่ปปช.แล้วเช่นกันถือว่าเป็นการนำกรรมาธิการไปเล่นการเมืองจึงทำให้เกิดความวุ่นวายครับสิ่งที่เกิดขึ้นจำเป็นต้องมีการแก้ไขโดยใช้ข้อบังคับและกฎหมายแต่ส่วนใดที่อยู่เหนือนอกจากอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรก็จะสามารถใช้กระบวนการยุติธรรมได้ทุกฝ่ายใครจะฟ้องร้องกันก็ได้แต่อย่านำกรรมาธิการมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพราะจะทำให้สภาผู้แทนราษฎรเสียชื่อเสียงนะครับทั้งนี้ไม่คาดหวังว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์จะปรับเปลี่ยนท่าทีและพฤติกรรมในการทำงานครับเพราะตนเคยทักท้วงไปแล้วหลายครั้งที่ผ่านมาก็คุยกันด้วยเหตุผลตลอดแต่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ไม่รับฟังจึงไม่รู้จะหาวิธีใดนอกจากใช้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรมาปลดพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกจากการเป็นประธานกรรมาธิการนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ไทยโพสต์เคยลงไปนะครับศาลบอกว่า ศาลพิเคราะห์แล้วนะครับเห็นว่าสื่ออื่นๆได้เผยแพร่ข่าวข้างต้นประกอบภาพและเสียงของนายไพบูลย์นะครับได้แถลงข่าวนั้นและมีเนื้อหาเดียวกันกับที่จำเลยหรือว่าไทยโพสต์นะครับได้เผยแพร่ตามภาพข่าววันที่ 17 มกราคม 2563 ครับ ดังนั้นการเผยแพร่ข่าวของจำเลยและสื่ออื่นๆเป็นการทำหน้าที่ตามปกติทำให้ประชาชนรับทราบถึงปัญหาความขัดแย้งในการทำงานของกรรมาธิการปปช.ตามที่นายไพบูลย์ให้สัมภาษณ์ไม่ใช่ใส่ความเรื่องส่วนตัวนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนครับการเผยแพร่ข่าวของจำเลยนั้นจึงเป็นการติชมด้วยความเป็นธรรมและเป็นการแสดงความคิดเห็นตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏโดยสุจริตซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้และเป็นการแจ้งข่าวด้วยความเป็นธรรมเรื่องการดำเนินการในที่ประชุมกรรมาธิการปปช.จึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทตามฟ้องนะครับ